ครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยสองเรื่องเร่งด่วน
ครับ
นะครับซึ่งท่านนายกเศรษฐาได้สั่งการให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับเดินหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนล่าสุดนะครับ
ครับ
โดยเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องภัยแล้ง
อืม
นะครับจากการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนในช่วงที่ผ่านมาของนายกเศรษฐาก็พบว่าหลายพื้นที่เจอภาวะฝนทิ้งช่วง
ครับ อืม
ทำให้แหล่งน้ำดิบเพื่อทำน้ำประปาแห้งขอดนะครับก็ขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยทหารนะครับก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ อืม
ช่วงนี้ก็ช่วยลำเลียงน้ำจากแหล่งอื่นๆมาช่วยแก้ปัญหาและหากพื้นที่ไหนพอที่จะเจาะน้ำบาดาลได้ขอให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งดำเนินการและขอให้หน่วยงานความมั่นคงโดยเฉพาะหน่วยทหารพัฒนาเร่งขุดลอกคูคลองเพื่อให้เตรียมพร้อมรองรับน้ำสำหรับทำการเกษตรรวมถึงให้หน่วยทหารร่วมให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนกรณีเกิดพายุฤดูร้อนด้วยนะครับก็คือ
อืม
ช่วงนี้ก็ถือว่าฝนทิ้งช่วงมานานนะครับและกรมอุตุก็ประกาศว่าในปลายเดือนพฤษภาคมนี้
ครับ ครับ
จะเข้าสู่ฤดูฝน
อืม
นะครับแต่ว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็มีพายุฤดูร้อนก็เรียกว่าปัญหาค่อนข้างซับซ้อน
อืม ครับ
นะครับท่านนายกก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงภาคประชาชนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
ในการดูแลแก้ปัญหาอย่างเต็มที่นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญที่คุกคามความสงบสุขของประชาชนนะครับท่านนายกเน้นย้ำให้ผู้ว่าทุกจังหวัดและตำรวจร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดจัดการอย่างเด็ดขาดให้มีผลที่ชัดเจนภายใน
ใช่ๆ
เก้าสิบ วันนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมายที่ทางปปส.ที่มีปัญหารุนแรงเขามีการเก็บข้อมูลไว้เนี่ย
อื ม ครับ
มีอยู่ ยี่สิบห้า จังหวัด
อืม
นะครับรัฐบาลพร้อมให้รางวัลแก่ผู้ที่ทำงานดีและจะมีมาตรการกับผู้ที่ปล่อยปละละเลยนะครับส่วนในเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยานะครับก็ทางกระทรวงกลาโหมก็จัดหาพื้นที่สำหรับจัดตั้งเป็นศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ให้ทางรัฐมนตรีกลาโหมรายงานความคืบหน้านะครับก็คือทุกภาคส่วนเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะมีเจ้าภาพหลัก
อืม
นะครับแล้วก็ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ
ครับ
ในการที่จะเดินหน้านะครับตอนนี้สองเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องแล้ง
ครับ แล้ง
กับเรื่องยาเสพติดนะครับซึ่งจริงๆรัฐบาลก็เดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่าปัญหาบางทีมันหมักหมมมานานหลายอย่าง
อื ม ครับ
ก็ต้องใช้เวลาใช้กลไกหลายอย่างที่จะเข้าไปคลี่คลาย
อืม ใช่
อึดกันอีกนิดนึงเดี๋ยวปลายเดือนนี้นะ
<chuckles> นิดหนึ่ง เดี๋ยวฝนมาแล้ว <chuckles>
ฝนมาก็น่าจะดีขึ้นและสิ่งสำคัญก็คือต้องเตรียมพื้นที่สำหรับการกักเก็บน้ำแล้วก็การใช้น้ำอย่างประหยัดไว้ด้วยนะครับเพราะต้องยอมรับว่าเรื่องแล้งเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
อา ใช่เลย ครับ ครับ
ที่มันส่งผลกระทบไปทั่วโลก
ใช่
บางปีฝนเยอะเกินไปบางปีฝนน้อยเกินไปนะครับก็เจอกันทั้งโลกเนาะเราก็ต้องปรับตัวว่าจะอยู่ยังไงนะครับให้สามารถบริหารจัดการได้
ครับ อืม ครับ อา
นะครับ